ศึกสสมหมายครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาดูรองคู่เอกของรายการครับเป็นการป้องกันแชมป์เวทีมวยราชดำเนินรุ่น หนึ่งร้อยหกสิบ ปอนด์ครับระหว่างคมเพชรเล็กลูกพระบาทครับเจอกับยูเซฟเพชรสมานมวยไทย นักชกเบลเยียมเชื้อสายโมร็อกโกครับ ดูมวยใหญ่มวยยักษ์นะครับนี่ครับยูเซฟ เพชรสมานมวยไทยหรือว่ายูเซฟเบิร์กฮาเนมครับแฟนๆไทยไฟก็คงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ ที่อ้อมน้อยก็ชกบ่อยครับ แชมป์หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์นี่เส้นนี้นี่คมเพชรเล็กก็ได้จากคนนี้ครับ ชิงแชมป์ว่างวันนั้นนี่ยูเซฟไปตีเข่ากระจับนะครับแพ้ฟาวครับในยกแรกเท่านั้นเองครับ เจ้าตัวนี่แหม่แขนไม่หายครับวันนี้ขอล้างตาหน่อย เป็นนักมวยต่างชาติที่ ว่ากันว่าออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งครับ ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเลยครับ ยูเซฟ เสียเปรียบรูปร่างหน่อยครับยูเซฟแต่ว่าน้ำหนักเท่าครับคมเพชรได้ใหญ่ได้ยาวครับ นี่ต้องระวังหมัดระวังศอกครับ ครั้งที่แล้วนี่ เร็วไปนิดหนึ่งฮะ เดินเข้าหาครับเนี่ยครับพยายามบวกศอกซ้ายครับคมเพชรเล็ก ชื่อคมเพชรเล็กแต่ว่าใหญ่ขึ้นมาเรื่อยครับ ถีบซ้าย เดินเข้าหาครับ ถีบซ้ายครับ ยกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับให้ได้ชมกันนี่ ปล่อยตัวมาในยกสองนี่ยูเซฟต่อ ห้าสี่ นะครับ คือดุดันนะครับแล้วก็ มองว่าพลังกำปั้นพลังศอกนี่ยูเซฟไม่เป็นสองรองใครครับ เมื่อสามสิบ สามสิบ สี่สิบปีที่แล้วนี่ถ้าเกิดบอกว่าลามอนเดกเกอร์ครับ เป็นนักมวยต่างชาติที่เก่งที่สุดถ้าเกิดในยุคนี้ก็ต้องคนนี้ครับ ถีบขวานำ ถีบซ้ายครับ ยูเซฟถีบคืนครับ กำปั้นขวาครับ หมดยกที่สองครับ นี่มีภรรยาเป็นคนไทยครับเพราะฉะนั้นไม่ไปไหนแน่ครับ รักมวยไทย รักหญิงไทย รักอาหารไทยครับ ยกที่สามครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ยูเซฟต่อ สามสอง นะครับ พยายามเดินอัดด้วยเข่าแล้วครับตามสไตล์ถนัดของคมเพชรเล็ก เนี่ยครับดูการไล่แขนกดแขนของยูเซฟครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ ถ้าเกิดไม่ดูหน้านี่เห็นรูปร่างนี่ต้องคิดว่าแม่ชกอย่างนี้มันต้องเด็กไทยครับ นี่มีรวบเอวตีด้วย ก็พยายามแก้ทางเข่าของคมเพชรเล็กครับ ถีบซ้ายอุ้ยแทงเข่าซ้ายครับ อุ้มครับอุ้มแล้วตีขวาจะดันให้ล้มไม่ล้มครับคมเพชรเล็กก็ใหญ่เหลือเกินครับ แข้งซ้ายครับยูเซฟ แทงเข่าซ้ายครับ เจอเข่าซ้ายของ ยูเซฟคืนคมเพชรเล็กตีขวา ตีขวาครับ ยูเซฟก็แม่ทั้งซ้ายทั้งขวาครับขยันด้วยครับ จบด้วยเข่าขวาครับยูเซฟ ต้องขยันหน่อยครับทางด้านของคมเพชรเล็ก เนี่ยครับ อ่าเงื้อง่าราคาแพงครับ ตีเข่าขวาครับยูเซฟตีเข่าขวาครับ เด้งพยายามเด้งเอาลูกชัดเจนครับ แล้วก็สีบขวาไปอีกทีหนึ่ง ไม่ขยันนะ ต่อยมวยขี้เกียจไป ถีบซ้ายครับเกี่ยว แทงซ้ายไปยูเซฟขวางแทงซ้าย อ่าลูกขวางอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับคือได้ช่วงได้ยาวมันต้องขวางแทงขวางแทงครับ แม่อาวุธไม่ออกครับ อือหือเห็นแล้วหงุดหงิดแทนเอาตีเข่าขวาครับ โต้ครับคมเพชรเล็กตีขวามา เดินต่อครับคมเพชรเล็กถีบซ้ายนำ หมัดหนึ่งสองโอ้ยแล้วแทงซ้ายแล้วก็ขวางไว้ด้วยขวาครับไม่ให้เข้าครับไม่ให้เข้าครับ ต่อยหมัดมาครับคมเพชรเล็ก ตายแล้วอือหือนี่ครับ มาเด้งแล้วก็ไปเกี่ยวเชือกเล็กน้อยครับ โอ้โหดูครับกล้าเหลือเกินครับยูเซฟ เอาละครับแลกเข่ากันครับหมัดหมัดหมัดมาไหมคมเพชรเล็กรอบวกศอกอยู่แล้ว ตีขวาครับ ตีขวาครับคมเพชรเล็ก ยูเซฟก็นี่ครับรวบครับ รวบใต้ปีกแล้วก็ตีขวาตีซ้ายโอ้แก้ลำบากครับ พยายามจะสับศอกคมเพชรเล็กตีเข่าขวา ตีขวาครับยูเซฟ คมเพชรเล็กตีเข่าซ้ายครับ ฟันศอกขวาครับ แทงซ้าย หมดยกสามครับ ออกอาวุธน้อยไปนิดนึงครับคมเพชรเล็กลูกพระบาทครับก็นักชกจากอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเลยครับ ยกสี่ครับปล่อยตัวมาครับคมเพชรเล็กพลิกมาต่อ สามสอง นะครับ มองว่าได้ลูกชัดเจนครับ แล้วก็หมัดของ ยูเซฟก็ดูแล้วไม่ค่อยจะต่อยด้วยครับ โอ้โหห่มตีขวาดอกนี้งามหยดติ๋ง เอาละครับลุยหนักเอาฟันศอกขวาแทงเข่าซ้ายครับ นี่ครับเป็นนักมวยต่างชาติที่ใช้ศอกได้ดีครับ คือเขาเกลียดอันไหนเขาก็ฝึกอันนั้นนะครับ ต่างชาตินี้ไม่ค่อยชอบศอกนะครับแต่ว่าแหมเจ้ายูเซฟนี่ฝึกฝึกหนักฮะ เจอเข่าซ้ายของคมเพชรเล็ก แทงเข่าขวาครับยูเซฟ ฟันศอกขวาครับหมัดขวามา แทงซ้าย โอ้ดูครับไม่กลัวครับมีพลิกเหลี่ยมแต่ว่าเสียหลักเจอแข้งขวาของโอ้โหลูกนี้ อ่างามหยดติ่งครับเสียหลักเสียเหลี่ยมแล้วเจอแข้งขวาของคมเพชรเล็ก แทงซ้ายมาแทงซ้ายครับแล้วก็แทงขวา เกี่ยวเกี่ยวไม่ได้อ้าวแม่จะหมัดก็ไม่ถึงอีก เอายกล้อไปเลยครับดูครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนธรรมดาที่ไหนเอาแทงเข่าขวา ต่อยเอาเอาโนโดนลำตัวครับ โอ้โห สำเพ็งไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่สะใจครับทางด้านของยูเซฟครับ โอ้โห สะอกสะใจครับ เนี่ยครับลูกนี้ยกล้อไปก่อนครับ แล้วก็แทงเข่าขวาเนี่ยครับแทงเข่าขวาออกอาการจุกครับอาจจะไม่ได้เกรงท้องครับแล้วมาโดนหมัดอีกชุดหนึ่ง โอ้สวยงามครับสวยงามครับ เนี่ยครับช็อตสวยๆครับนำไม่ได้ชมกันครับแล้วก็โดนท้องโดนท้องแล้วไปเลยครับ โอ้สะใจครับคือวันนั้นน่ะเขาแทงกระจับคมเพชรเล็กแล้วก็แพ้ฟาวนะครับแล้วเจ้าตัวก็โมโหครับนี่สะอกสะใจครับ แม่ก็ปล่อยครับต้องปล่อยครับดีใจก็ต้องปล่อยให้ดีใจครับ แพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่านี่ครับสะใจครับโอ้โห แม่ กรรมการยังไม่ได้ชูมือนะครับเดี๋ยวไม่จ่ายตังค์นะ อ่าเนี่ยครับคนไทยก็ปรบมือให้ครับ ก็สะใจกันในเกมนะครับก็มีลูกแอคชั่นอะไรบ้างครับไม่ว่ากันครับ อ่า มันค้างคาใจครับ แล้วก็ชำระแค้นได้สำเร็จสวยๆครับ แม่รอเลยครับแชมป์หนึ่งร้อยหกสิบปอนด์ราชดำเนินคนใหม่ครับยูเซฟเพชรสมานมวยไทยครับหรือว่ายูเซฟเบิร์กฮาเนม